เอาเอาลงไป ลงไปในน้ำ
อุ้ยง่วงอยู่แล้วเหรอคะ ว่า ง่วงแล้ว เราเช็ดหน้าก่อน จะได้หายง่วง ไม่หายง่วงอ่ะ
มันต้องอาบน้ำหรือว่าแปรงฟัน
แปรงฟันก่อน แปรงฟัน
หนูดูนะคะ การตัดเล็บ
ต้องแปรงฟันก่อนค่ะ
ตัดเล็บคือตัดตรง
ใช่ไหม
ไม่ตัดเข้าโค้ง เล็บขบเกิดจากการเป็นแผล หนูจะต้องดูแลแผลไม่ให้แผลมันอักเสบนะคะ แต่ถ้าเกิดแผลอักเสบหนูเป็นนานละ สมมุติปี สองปี ไม่หาย หนูจะต้องไปถอดเล็บนะ ถอดเลี้ยงใหม่ การที่จะถอดเลี้ยงใหม่ก็เพราะว่าเราอาจจะแบบว่า แผลไม่หาย
นะครู
ว่า
มานี่หน่อย
นี่ไงนะคุณอยู่นี่ไง
อ่ะเดี๋ยว หนูไม่เกร็ง ปล่อยปกติ โอเค
นะครู ต่อไปก็อ่าน วันที่สี่สิบเจ็ด ดีใจ
แม่
หนาวขา
นิดนึงนะลูก
ไม่หนาวขา
ขอดูมุมหน่อยมันอยู่ตรงไหน
ทำไมหนาวขา ว่าไม่รู้เรื่อง รู้นี่
อันนี้หนูตัดเองหรือตัดร้านคะ
ว่าสีส้ม
เก่งมาก อยู่นนทบุรีใช่ไหมคะ
ทนได้ไงอ่ะ
หนึ่ง สอง
โอ้โหสวย ก็เขาไม่มีผม อืม
คุณพระ
ไม่เป็นของเขา
มันหุบเข้าไป พี่ พี่ พี่อย่าอยู่ใกล้หนูนะจ๊ะ เดี๋ยวเลือดมันกระเด็นนะ อืม
เออใช้ซะก่อนไหม
หนู
กระโปรงก็สีชมพูเหมือนกัน
ออกแล้ว
นี่อ่อนก็สีขาว
อ่ะ หนูปิดคลิปเพียงหน่อย เอามือที่แปะ